ละจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง เห็นคนนั่ง น้องอ้อยเหงา ละเจ้าภาพเอ้ยเราอยู่ใส่มันมี เบียร์อยู่ใส่มันมี มาแพงกัน ให้คน ฟอน โอ้ยได้ชายไปไหลบ้านอีสานเฮาทุกถิ่นไปไหลบ้านอีสานเฮาทุกถิ่นมีทั้งกินไหลไส้ไหลโลนต่างหลังนับแต่ข้างต่างก็อีสานเขียวนับแต่ข้างต่างก็อีสานเขียวก็กะเที่ยวมาชมไปอีสานไหลโลนคนมาเขาอีสานเฮามาเที่ยวคนมาเขาอีสานเฮามาเที่ยวอีสานเขียวเสมอกะเลอโลนสาใจเนื้อและไตไปก็ยากมาชมมันสิสมเขาลือสากันหรือบ่ให้มาพออีสานเฮาเว้าว่าให้มาพออีสานเฮาเว้าว่าพัฒนาทุกด้านดีขึ้นทุกกันเดี๋ยวนี้นะละทุกทั่วในอีสานตามประการในหลวงตาพระไทยพงทานโครงการนี้พระรามรีตัดสร้างโครงการนี้พระรามรีตัดสร้างบ่ได้หยุดอยู่ยังทั้งด้านพัฒนาความก้าวหน้าตั้งแต่อีสานเขียวดอกกระเจียวเฮ็ดไข่กากิ่งโคตมโคบน้ำหัวเครือมันยอดถั่วโคบน้ำหัวเครือมันยอดถั่วเรียบเขียวอัวรัวเต็มต้นลอซานส่วนนอกบ้านมีแต่แต่ของกินส่วนนอกบ้านมีแต่แต่ของกินมาทั่วดินเก็บมามักสีดาเต็มต้นคนมาซื้ออือแตงมากระทนคนมาซื้อกะอือแตงมากระทนมาขลายมากล้นกะมีใบสู่พันมากแข่งนาละเครื่องคืนทั้งคมมากแข่งนาละทั้งคืนทั้งผมพอผู้มาหาชมกะบองมาซื้อของกินหรืออีสานมีหลายอย่างของกินหรืออีสานมีหลายอย่างมีแต่ตั้งเรียกได้ไปแม่เที่ยวหาเที่ยวหาก็ไปแม่เที่ยวหาในน้ำมีปลากะในน้ำมีข้าวถ้ามาหากินละแผ่นดินของเราของเราอยู่อุดมสมบูรณ์ คุณจำได้หรือไม่น้องพี่คุณจำได้กะหรือไม่น้องพี่เอาละน้องบัดนี้ลงนี่บ่ไปมาแล้วได้เต้นใส่แสกองมาแล้วได้เต้นใส่แสกองไปตามน้องลำเพลินละเสินบิอยู่เทิงหันเสินบิอยู่เทิงหันเทิงหาบ่เทิงหันเทิงหาบ่เทิงหัน